สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับรายการ
สวัสดีค่ะ หลอนหลอนหมอนอยู่ไหน
หลอนหลอนหมอนอยู่ไหน
แหะ
ค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะก็เป็น EP แรกเลยนะคะ ที่มาพบกันก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีนะคะดิฉันจีน่าค่ะ
แล้วก็ใบชาค่ะ
เออใบชานี่ใช้ต้มหรือใช้ดูดค่ะ
อันนั้นมันกัญชา
อ่ะตึงโป๊ะอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าอ่ะ
<laughs> โอเค ค่ะ คือคืออยากรู้ว่าทำไมต้องเอ่อชื่อรายการว่าหลอนหลอนหมอนอยู่ไหน
อ่ะอันนี้ก็ต้องขอถามกลับก่อนว่า ส่วนตัวคุณใบชาเองเนี่ยค่ะ เคยไปเข้าแคมป์หรือว่าไปเข้าค่ายลูกเสือหรือว่าแบบ
เคยเคยค่ะ
มีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าต้องสุมหัวกับเพื่อนไหม
แน่นอนค่ะมีพวกแบบค่ายลูกเสือแบบเข้าค่ายธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม อืมใช่แล้ว เมื่อเราไปสุมหัวกับเพื่อนในห้องนอนแล้วแบบกลางคืนอย่างเงี้ยคุณนึกถึงกิจกรรมอะไร
ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบสุมหัวกับเพื่อนเออเล่าเรื่องต่างๆเออใช่
อ่าใช่ไหมเนี่ยเหตุผลที่หลอนๆหมอนอยู่ไหนมันก็คือว่า รายการของเราอะค่ะมันจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับการที่จะนำเรื่องหลอนประสบการณ์หลอนๆของคนต่างๆมาเล่าสู่กันฟังแบบ
ค่ะ
feel เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังค่ะ
อืม
ใช่แล้วทำไมต้องหมอนอยู่ไหนด้วยอันนี้มันก็มีเหตุผลมาจาก เมื่อเราฟังไปเรื่อยๆใช่ปะเราก็จะมีอาการแบบเนี้ยเมื่อแบบเราฟังใครสักคนใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยเราเอาหมอนมาทำอย่างเงี้ยเออใช่ปะเออเอามากอดเนี่ยต้องถามคุณใบชาก่อนค่ะว่าพร้อมที่จะขนหัวลุกหรือยัง
เออมากอดใช่ไหม ค่ะ ต้องดูว่าเรื่องจะเด็ดแค่ไหนค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยพร้อมแล้วนะคะ
อ่ะค่ะให้ไตเติลว่าให้ชื่อเรื่องว่า ปอบยายเพียรเนื่องจากว่าต้องเท้าเท้าความกลับไปเมื่อประมาณอายุสักประมาณสิบถึงสิบสองขวบก่อนคือเนี่ยมีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมเอ่อคุณปู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งบ้านคุณปู่อ่ะจะเป็นแบบไม่ได้อยู่ในเมืองอยู่แถบชานเมืองเรียกได้ว่าแบบเมื่อก่อนอ่ะ ไฟฟ้าแทบจะเข้าไม่ถึงแล้วเหมือนกันใช่แล้วก็ได้รู้จักกับญาติข้างบ้านไม่ใช่ญาตินะเป็นแค่เพื่อนบ้าน
อืม ค่ะ
คือคือคือคุณใบชานึกภาพออกไหมคะว่าคนที่แบบว่าคนบ้านนอกอ่ะเขาจะใช้ชีวิตกันแบบว่าเป็นกันเองแล้วเขาจะรู้จักกัน
ใช่ใช่ค่ะคือแบบ
ใช่ใช่ใช่นั่นไงใช่
ในหมู่บ้านนี่คือแทบจะรู้จักกันแบบทุกคนเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลย
ค่ะ
ก็คือคุณยายอ่ะวันหนึ่งแก ล้มป่วยซึ่งลูกหลานนะก็มาหาใช่ไหมแล้วได้พาไปที่โรงพยาบาลพาไปรักษาด้วยความที่แกอายุเจ็ดสิบจะแปดสิบแล้วเออหมอก็บอกว่าก็เป็นธรรมดาของโรคชราแต่ความที่ความแปลกของมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ตรงที่ กลางวันแกมีอาการที่ตั้งแต่แกล้มป่วยนะแกไม่สามารถเดินได้เลย ทำไมแก ขนลุก
เนี่ยเราแบบเริ่มขนลุกแล้วอะ
ขนลุก ใช่ อย่าหาแกล้งอย่างนี้นะคะทีมงานหัวใจจะวายค่ะ
อ่ะต่อเลยต่อ
โอ้ยหัวใจเต้นแรงจับดูไม่ใช่
แบบขนลุกเหมือนกันแล้วดูตกใจมากกำลังไปได้ดีแล้ว
ใช่ใช่หืม นี่เคยนี่เคยฟังเรื่องแบบนี้มาเยอะก็เหมือนกันแต่ว่านี่มันเป็นประสบการณ์จริงๆพูดจริงๆเลยจากใจเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองจริงๆคือกลางวันอะ ยายแกไม่สามารถเดินได้ อืม
อืม
ไม่ไม่สามารถเดินได้ไม่พอไม่สามารถคุยได้ด้วยแล้วจาก
ก็คือเหมือนเป็นคนพิการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
<coughs> ไม่นอนแบบติดเตียงแบบขยับได้แค่ลูกกระตาเลยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองใดๆได้ทั้งสิ้น
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่แล้ว จากคนที่แบบแกเป็นคนอารมณ์ดีจากที่ได้เคยคุยนะแกเป็นคนอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสใบหน้าแบบ ไม่ไม่แบบไม่ไม่คล้ำไม่หมองแต่ตั้งแต่ว่าตั้งแต่แกล้มป่วยมาแกมีอาการแบบว่าเหมือนคนเป็นผิวแห้งผิวดำผิวซีดแล้วแบบร่างกายซูบผอมมือเท้าแบบดำไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นแหละ
คือเดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้เขาได้ไปหาหมออะไรไหมว่าแบบเออเป็นโรคอะไร
ไปหาแต่ว่าคุณหมอ จากที่ถามพี่ที่รู้จักกันนะคะซึ่งเป็นลูกหลานเขาเขาบอกว่าไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้เอ่อแบบว่าแกเป็นโรคชราตามตามสังขารอะประมาณนั้นอืมใช่ตามสังขารแต่ว่าอาการที่แกเป็นก็คือว่าเป็นเหมือน
อืม
บางคนเป็นอัมพาตแต่มันแบบยังไงอะมือเท้ามันซีดมันไม่มีแรงมันไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลย
ค่ะ
อืมแล้วมากกว่านั้นคือใบหน้าจากที่เคยสดใสใช่ไหมก็จะเป็นแบบใบหน้าที่คล้ำตรงเนี้ยซีดตอบเข้าไป
ค่ะ เหี่ยว อืม
แบบเนี้ยเลยอืมแล้วแบบยิ่งกว่านั้นตา ตาแบบโบนึกออกไหมมันเหมือนพูดไปนะมันมันก็เหมือนว่าเป็นเหมือนละครอะเคยดูปะแบบที่ว่าแบบอืมแบบที่ว่าแบบ ป่วยแบบตาเบ้าตาเนี่ยโบลึกเข้าไปเลยอืมแล้วตาแบบถลนเงี้ย
ค่ะ
แบบ
โอ้โหคือแบบ
เวลามองใครรู้ป่ะวันนั้นอะคือแกล้มป่วยแล้วความที่ว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกันเราก็ซื้อของไปเยี่ยมซื้อผลไม้ไปเยี่ยมแกแบบเหมือนแกรับรู้แล้วแกก็แบบ
ค่ะ
ถลนตาได้ใช่แต่ตาที่แกมองรู้ไหมแกมองยังไง
น่ากลัวนะ
แกมองอย่างเงี้ยแกมองแบบมองแบบแกมองจ้องอย่างเงี้ย
โอ้โหแบบต้องเบิ่งตาโตด้วยไหม
อืม ตาแบบคือเข้าใจปะตามันโบเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยลูกหลานมาเล่าให้ฟังว่าตอนกลางวันแกเป็นเหมือนที่บอกกันแหละแต่กลางคืนกลางคืนแกลุกขึ้นได้เฉย
อ้าว
งง
ทำทำไมอะ
คือไม่รู้เหมือนกันอันนี้บ้านน่าจะเป็นใต้ถุนใช่ปะเป็นใต้ถุนแล้วคือแบบแกสามารถลงจากห้องแกที่ว่ามันจะเป็นบันไดสามขั้นใช่ปะแล้ว
อืม
เออไม่ใช่สามขั้นประมาณไม่กี่ขั้นอะคือมันจะมีใต้ถุนเล็กๆแบบยกพื้นสูงขึ้นมาเงี้ยแกเดินลงได้ใช่ปะเออ
ค่ะ อ้าว
แล้วแกเดินออกไปข้างนอกเดินไปข้างนอกเดินไปข้างนอกได้
คืออันนี้มีคนเห็นใช่ไหมคะ
ใช่ลูกหลานแกเห็นเองอืมจนว่าแบบเขาสงสัยว่าเฮ้ยทำไมแกเดินได้แบบเฮ้ยพอแบบไปจับตัวอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย เดินได้เหรอทำไมแบบพูดด้วยความแปลกใจใช่ไหมทำไมแกเดินได้เงี้ยแกก็แบบล้มฟุบไปกลายเป็นคนที่แบบว่า ไม่เชิงละเมอนะเหมือนแกก็รู้สึกตัวแต่พอมีคนไปจับแกได้เงี้ยแกแบบเหมือนแก แกก็เป็นเหมือนเดิมไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรลูกหลานเขาเห็นเหตุการณ์เงี้ยแล้วคือคือคนแถวนั้นนะเอาเขาจริงๆนะเขาก็เชื่อเรื่องแบบไสยทรงไสยศาสตร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ้าว ใช่ บุรีรัมย์ใช่ไหมคืออันเนี้ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่ว่าเขาเขาจะพูดภาษาเขมรกันด้วยใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
เออแล้วมันขึ้นชื่อเรื่องแบบเรื่องของเขมรของแรงด้วยอะไรแบบไสยศาสตร์อะไรพวกเนี้ย
อืม ใช่ ใช่นะแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกตรงๆนะว่านี่เชื่อเชื่อนะเรื่องแบบเนี้ยคือแบบเรื่องนำของอะไรเงี้ยแถวนั้นนะของเขมรแรงพูดแค่เนี้ยอืม
อืมคือโดยส่วนตัวคิดว่าเชื่อประมาณห้าสิบห้าสิบไม่แต่ส่วนใหญ่ไม่เคยเจอกับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ใช่ อืม อืม มันมีของสดอ่ะ อืมมีของสดเหมือนกับว่าเขาซื้อไปสต็อกไปอย่างงี้ใช่ไหมพวกหมูพวกไก่อะไรเงี้ยก็แบบมันเหมือนมีคนไปค้นกินแล้วแบบเหมือนหมาไปคุ้ยตู้เย็น
อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยหมามันไม่น่าเปิดตู้เย็นได้ใช่ป่ะล่ะเออแต่เนี่ยมันเหมือนมีใครแล้วแบบว่าลูกเขาก็จับตามองมึงรู้ป่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ม ใช่ใช่ อืม
วันนั้นเขาเห็นยาย ยายที่นอนอัมพาตกลางวัน อืมเดินไปเปิดตู้เย็น
ตอนกลางวัน
ไม่กลางคืนที่ว่านอนเป็นอัมพาตในกลางวันพอตอนกลางคืนอ่ะมีแรงเฉยเลยงงไหม
อ๋อเฉพาะ เฉพาะ เอองง
เออ
รู้สึกขนลุกขึ้นมานิดนึง
อืม อืม
เราเรายังไงต่อ
คือก็กินไก่มึงคืองงแบบว่าแบบว่า
คือแบบเขาเห็นคาตาเลยใช่ไหมว่าแบบกำลังกิน
ใช่ใช่ อืม แบบนั่งกินแบบเป็นแบบยังไงอะเป็นเนื้อสดๆอะไม่ใช่ไส้หมูไม่ใช่อะไรนะเป็นแต่เป็นเนื้อสดๆแล้วลูกเขาก็พาไปหาเปรียบเสมือนพ่อหมอคนหนึ่งอะแต่เขาแต่ต้องบอกก่อนว่าเขาจะมีสายดำกับสายขาวอืมซึ่งเนี่ยเขาพาไปหาหมอหมอสายขาวซึ่งหมอคนนั้นก็แบบว่าเออก็ดูดูดูใช่ไหมจนปรากฏว่าเขาคิดว่านะมีปอบอยู่ในร่างของยาย
อ่าพ่อหมอ อุ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะอายุเท่าไหร่นะยาย
เจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบอืมเรายังไงต่อหมอเขาว่าไง
อืมใช่ ใช่ พ่อหมอคนนั้นนะเขาก็บอกว่ายายเนี่ยโดนปอบกิน อืม
กินนี่หมายถึงว่า เข้าสิงหรือว่าแบบกินอวัยวะภายใน
กินอวัยวะภายในคืออวัยวะภายในอ่ะคือมันหมดไปแล้วที่เหลืออยู่คือพูดคือจากจากการที่ได้ที่เอ่อลูกหลานเขาได้เล่ามาให้จีน่าฟังอะนะคะ
ค่ะ
คือข้างในของยายอ่ะ มันไม่มีแล้วมันเหมือนยายร่างกายของยายอะค่ะมันตายไปแล้วแต่ที่ยังอยู่คือไม่ใช่วิญญาณยาย
ไม่ใช่วิญญาณยาย
ไม่ใช่วิญญาณยาย
เราคืออะไรคะคือ
คือปอบ
บอก
อืมเขาบอกว่ามันคือปอบปอบที่ว่ามันจะ
คือว่าเข้าไปสิงแล้วก็กินข้างใน
คือปอบอ่ะมันจะ หาร่างของคนที่อ่อนแอ
อ๋อ
อืม คนจิตอ่อนแอคนร่างกายอ่อนแอที่มันสามารถเข้าเข้าไปสิงสู่ได้แล้วกัดกินจากข้างใน
อืมเคยเคยได้ยินเอ่อเรื่องแบบนี้อยู่
อืม อืม
ใช่เคยแบบ
ใช่
พ่อแม่เคยเล่าให้ฟัง
อืมแล้วหลังจากนั้นอะลูกหลานเขาก็ให้หมอหมอก็ถามเลยว่าเนี่ยที่เห็นอยู่อะ มันไม่ใช่ยามันไม่ใช่แม่แล้วนะ มันไม่ใช่แม่ของลูกแล้วนะมันไม่ใช่คุณยายแล้วนะแต่ที่เห็นเห็นอยู่มันเป็นร่างกายของยายแต่วิญญาณมันไม่ใช่
อืม
อืมคุณหมอบอกเอ่อพ่อหมอก็บอกว่าถ้าปล่อยไว้ต่อไปอ่ะมันก็จะยิ่งเอ่อ
ยิ่งแย่
ยิ่งแย่ยิ่งกัดกินไปเรื่อยๆจนว่าจะขาดใจตายจน มันจะกัดกินไปจนกว่ามันไม่เหลืออะไรให้กินแล้วอืมใช่
ค่ะ
พ่อหมอก็ยื่นข้อเสนอว่าถ้าไม่อยากให้แบบว่ามันมันเอ่อเป็นเรื่องยาวไปกว่านี้ไม่อยากให้คุณยายแบบต้อง
บานปลาย
เออไม่อยากให้คุณยายต้องแบบว่าคือเรียกว่าไงอะแบบน่าสังเวชอะเข้าใจไหมแบบว่า
ถูกกัดกินอืม ค่ะ
ไม่ใช่คุณยายแล้วอะอืมจะเขาก็ยื่นเสนอว่า เขาจะทำพิธีไล่ปอบแต่เมื่อปอบออกจากร่างแล้วคุณยายก็จะไม่สามารถเดินได้แล้วไม่สามารถมีชีวิตอีกต่อไปได้แล้วคุณจะ ยอมรับข้อนี้ได้ไหม อืมใช่
ค่ะแล้วสรุปทางญาติเขาตัดสินยังไงคะ
ใช่ หลังจากนั้นทางญาติเขาก็ปรึกษากันโดยได้ผลสรุปว่า ให้ ไล่ปอบโดยที่จะไม่มีคุณยายอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
อืมใช่แล้วหลังจากนั้นทำพิธีแล้วอ่าเนี่ยในวันทำพิธีอ่ะต้องบอกก่อนว่าจีน่าอยู่ในพิธีนั้นด้วย
อ๋ออยู่ด้วย
ซึ่งความที่เราเป็นเด็กใช่ไหมเราอยากรู้อยากเห็นเราแบบเห็นเออเขามีแบบข้าวของเครื่องใช้อะไรเต็มไปหมดเลยมีแบบเครื่องทรงเครื่องเส้นได้สายสิญจน์น้ำมงน้ำมนต์อะไรเต็มไปหมดเลยแบบมีมากกว่านี้นะแล้วเขาแบบทำพิธีใส่ชุดขาวห่มขาวแล้วมีคนแบบมาล้อมคือด้วยความที่เป็นเด็กอ่ะเออเข้าใจไหมเราแบบ
อันนี้คือทำตอนกลางวันหรือว่ากลางคืน
กลางวันนะกลางวันประมาณเย็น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 ๆประมาณก็ไม่ไม่กลางคืนแต่กลางวันอันเนี้ยเออทำพิธีกลางวันเลย
อืมก็คือว่า คุณยายก็แบบนิ่งๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
คุณยายก็นอนแบบ คุณยายก็นอนแบบ เอ่อไม่ได้สติไม่ได้อะไรก็เหมือนเดิมนอนตาเงี้ยเวลามองใครก็แบบตาถลนอย่างเงี้ยเออเออล่ะมาเข้าเรื่องต่อแล้วหลังจากที่ว่าเขาทำพิธีใช่ปะมีข้าวของอะไรเต็มหมดเลยนึกนึกนึกภาพออกปะแบบมันจะมีต้นกล้วยแล้วแบบว่ามีธูปมีเทียนมีอะไรเยอะแยะไปหมดอืมมันแบบเห็นภาพนั้นแล้วมันขนลุกมากเลยแล้วหมออ่ะคือเขาจะสวดอะไรไม่รู้นะเขาจะสวดแบบคาถาของเขาคาถาของเขาเนี่ยจนแบบเชื่อปะ
อ๋อ อ๋อ
คุณหมอเขาแบบว่าแค่เอามีดอ่ะมีดมีดแบบมีดหมอแบบ เป็นมีดหมออะนึกภาพออกไหมเอาไปจิ้มตรงหน้าผากเชื่อปะแค่จิ้มอย่างเงี้ยแค่แค่แบบแตะไปแค่เนี้ยเออใช่คุณยายแบบจากที่แบบไม่พูดไม่ได้แบบทำอะไรไม่ได้กระดุกกระดิกไม่ได้เลยเลยแบบร้องกรี๊ดแบบกรี๊ดแบบดังมากแบบทุกคนแบบแบบนิ่งไปหมดเลยอ่ะแบบทุกคนแบบตกใจหมดเลยอ่ะเอออืมแล้วหลังจากนั้นอ่ะคือตอนนั้นนะคุณยายคืออย่าเรียกว่าคุณยายดีกว่าเรียกว่าปอบดีกว่าปอบอ่ะยังไม่ออกจากร่างคือคุณยายมีลมหายใจยังสามารถแบบเป็นเหมือนเดิมได้อยู่แต่ในคืนนั้นอ่ะพ่อหมออ่ะเขายังทำพิธีณบ้านนั้นอยู่แต่เขาขอเข้าไปทำในห้องโดยเขาให้
ค่ะค่ะ แค่แบบแตะ
ลูกหลานอ่ะ บอกว่าห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดห้ามแม้แต่จะออกมาฉี่ห้ามห้ามแม้แต่จะออกมาทำอะไรทั้งนั้นให้ปิดประตูแล้วห้ามออกมาเลยโดยที่เขาอ่ะจะทำพิธีเรียกปอบออกจากร่างอืมโดยเขาจะมีแบบเหมือนเป็นหม้อหม้อหม้อดินมั้งสายสิญจน์อะไรอย่างงี้มั้งใช่อันนี้คือเห็นเห็นในตอนที่เขาเตรียมอุปกรณ์เฉยๆนะแต่ว่าตอนทำพิธีอะคือเนี่ยอยู่คนละบ้านกันก็เลยไม่เห็น
คล้ายๆไหอะไรแบบ อืม
อืมใช่แล้วทีนี้เขาก็ทำพิธีใช่ปะแล้วเขาบอกว่ากำชับชี้หน้าลูกหลานทุกคนเลยว่าห้ามออกมา อืมแค่เนี้ยอืมแล้วเขาทำพิธีของเขาต่อไปโดยคืนนั้นเขาบอกว่าเขาจะทำพิธีเรียกปอบใช่ไหม
อืม แล้ว
แล้วเชื่อไหมเช้าขึ้นมา คุณยายไม่อยู่แล้ว
หมายถึงว่าเสียหรือว่าแบบหายไปเลย
อืม คุณยายไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วก็คือแบบ
คุณยายไม่อยู่ตั้งนานแล้ว แต่ปอบก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกัน
อ๋อ
อืมใช่ อืม หลังจากนั้นคุณยายก็ตายก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลศพต่อไป ใช่ นี่ก็ถือว่าเป็นเอ่อเรื่องขนหัวลุกเรื่องแรกเหมือนกัน
คือเขาไม่ได้แบบไม่ได้ฆ่าไม่ได้อะไรใช่ไหมแค่แบบ
ไม่ไม่แค่แตะแค่แตะแล้วคืนนั้นคือแบบว่าเขาอาจจะเป็นบทสวดอะไรเงี้ย
โอ้
อันนี้ก็แบบ
ค่ะ
อืม เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่ว่าขนหัวลุกอะคือเข้าใจไหมคือด้วยความเราเป็นเด็ก
<chuckles> ใช่ ฟังแล้วรู้สึกขนลุกนิดนึงแล้วก็แบบ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่เราเคยได้ยินโบราณโบราณเขาพูดกันพ่อแม่อะไรเงี้ยพูดกันนะคะแต่ว่าไม่คิดว่ามันเป็นจริงจนแบบมาเจอคุณจีน่า
อืม อืม ใช
อื่มจากเพื่อนของเราเองเล่านะคะเออ
ใช่ค่ะ
เนื้อความแบบคล้ายๆกันเลยคิดว่า
อืมจริง
คิดว่าน่า
ก็เห็นแต่ในทีวีเหมือนกัน
อืมใช่แบบ
อืมใช่ ค่ะสำหรับเรื่องของจีน่าวันนี้ก็มีประมาณนี้ แต่ว่าอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งไปไหน รอติดตาม EP ต่อไปค่ะ
ค่ะ
สำหรับประสบการณ์ของแขกรับเชิญท่านอื่นๆ เรามาลุ้นกันนะคะว่าแขกรับเชิญคนต่อไปของเรา จะมีเรื่องหลอนๆแค่ไหนมาให้เราได้รับชมอีกต่อไป
ใช่ค่ะ แล้วก็รับรองว่าเป็นเรื่องจริงประสบการณ์จริงของเอ่อแขกมาเล่าให้ฟังแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่นี่แค่ออเดิร์ฟอาจจะยังไม่หลอนนะคะ เป็นแค่
ค่ะ
starter ต่อไปก็ขอให้ทุกคนนะคะ ติดตามชมว่าเราจะมีเรื่องหลอนๆอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดอะไรนะ
Subscribe
Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจ
ค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์หลอนกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ